ทำไม ต้องลุ้นด้วยเหรอ
ลุ้น รถเข็นมันต้องอันนี้ หนูเห็นข้างหน้าหนูเลยโอ้มาแล้ว
ทำไมต้องลุ้นโอเค
มันมีประวัติอยู่ไง
อ๋อไม่โดนซ้ำกันหรอก มันไม่โดนแล้วโดนอีกหรอก
กลัว
อะไรมันจะขนาดนั้น
กลัวไปก่อน
เตยแว่นสวยจัง
ใช่ไหมฮะเป็นสีแล้ว
ถอยมาใหม่ๆอ่ะ ที่เหอะเราอ่ะ
ไม่ใช่เลย อันนี้แว่นสายตา
อ๋อเหรอ
ใช่ อันนี้แว่นสายตา
เหมาะกับที่นี่แล้วแหละ แดดเปรี้ยงมาก
เปรี้ยงมาก